โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บไหมมั่งลูก เจ็บไหมมั่ง ฮะ เฮ้ย
เจ็บปะเออปากเตื่อยเลยอ่ะ
อืม โอ้ย โอ้ย แทนคุณ เรียกเขาสิ เรียก
แทนคุณ แทนคุณครับหันหาแม่เร็ว จ๊ะเอ๋ วี
ไป
จ๊ะเอ๋
นี่ลูกเอานี่นี่เอานี่ดีกว่า
แทนคุณ ไปขวดแล้วนะ ไปเอามา
แมวลูก แตนตูนแตนตูนอืม อืมอืมไปหาแม่ลูก ไปหาแม่ลูกเอาไปเลย เอาอะไรจะเอาอะไรนะ